เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะวันนี้ก็กลับมาอยู่เกม Minecraft อีกแล้วนะครับสำหรับ part นี้ก็มาทำฟาร์มวัวอ่าถือว่าเป็นอะไรที่ดีใช่ไหม เอ้ยอะไรเนี่ยทำฟาร์มวัวแล้วไก่มาไงเนี่ย ฆ่าเลยนะถึงเวลาละตายแป๊บ โอเคนะตอนนี้ อ้าวเดินมาไหนแล้วเนี่ยอ๋อ วัวอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวเราจะทำการขุดหินเพื่อที่จะไปทำ คอกล้อมมันไว้นะเราจะได้ทำการเพาะพันธุ์ มันไปนะครับอ่าตรงนี้ก็เอ้ยอะไรอ่ะ เอ้ยนั่นมันคืออะไรใช่ไหมเดี๋ยวก็เดินไปดูแล้วกันอุ้ยตรงนี้มีอีกมีตัวหนึ่ง เดี๋ยวกินก่อนหิวละ อ่าเดี๋ยวเราทำการขุดหินก่อนเลยกันนะเพราะว่าตอนนี้หินไม่มีเลย โอ้มีอยู่แค่นี้เหรอเนี่ยไม่พอ เออนี่คืออะไรเนี่ยขอเดินดูก่อนแล้วกันนะขอเดินดูรอบๆก่อนสำรวจพื้นที่โดยรอบก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้างนะเพื่อความ รอบรู้นะตรงนี้ข้างล่างมันมีอะไรไหม เฮ้ยอะไร เฮ้ยร่วงทับหัวไปเนี่ย ไม่เอานะ เออมันลอยมันลอยได้ด้วยเนี่ยมันมี particle ขึ้นมาด้วยนะนะ เป็นแบบอ่ามันจะร่วงอ่ะเออแต่มันยังไม่ร่วงเฮ้ยว้าวเฮ้ยสวยสวยอยู่สวยอยู่ มันเป็นชั้นๆเลยใช่ไหมเออมันดูดีนะนะ ดูดีมากนะ มันเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ เออช่างมันเถอะนั่นอะไรอ่ะเฮ้ยปราสาทเปล่า เฮ้ยปราสาทที่ร้องเลยนะ โหไม่ใช่เป็นแค่ เอ่อปูดปูดอันเออเรียกว่าอะไรดีอ่ะเออช่างมันเถอะนะ แล้วตรงนี้ก็มีวัวเฮ้ยมันมีไก่ด้วยโอ้โหมีหินด้วยตรงนี้ก็แจมดีครับ ข้างล่างมีอะไรบ้างเนี่ยเดินไปดูแล้วกันนะ มีฐานไปทะลุไปอีกทางหนึ่งด้วยเฮ้ย เออข้างล่างนี้มีอีก เฮ้ย เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เฮ้ยแร่อะไรเนี่ยขุดแป๊บนะไม่รู้ว่าขุดอย่างเดียวตอนนี้อ่าพัง โอ้โห มาพังอะไรตอนนี้ แม่ อือหือเศร้าจริงๆ ไม่รู้จะมาพังอะไรเนี่ยเอาคราฟอีกแล้วนะรู้สึกว่าจะมีกล่องคราฟเยอะมากเลยตอนนี้ อ่ะคราฟมาดีนะที่มีไม้มาด้วยถ้าไม่มีนี่จบเลยนะ โอเค แล้วก็อ้าว โอ้เดี๋ยวกัน เอาที่ขุดไม้มาก่อนแล้วกันนะ อะไรดีนะ เออที่ขุดเหล็กไปเลยเออง่ายสุดแล้วไม่ต้องมาอะไรมากมาย <laughs> ใช้เปลืองไปเนี่ยเออไม่เป็นไรใช้ไปก่อน นะ เฮ้ย แล้วตรงนี้มีอะไรเนี่ยมันเป็นบล็อกอะไรอ่ะ เฮ้ย เป็นปราสาทปะ เฮ้ย เขาดูดิเห็นว่ามันทำแบบเป็นระเบียบมากอ่ะ มันไม่ได้ทำแบบมันเหมือน เออเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะเออเดี๋ยวค่อยแล้วกันขอขุดก่อนแล้วกันนะตอนนี้ เออใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้ มีอะไรก็ขุดหมดอะตอนน้ำจริงๆ <laughs> เออใจเย็นใจเย็นในสองอ่า ถือว่าเป็นการค้นพบที่ ใช้ได้นะลงไปข้างล่างมีอะไรบ้างเนี่ย มีถ้ำลงไปอีกเหรอไม่ค่อยอยากจะลงเลยลงทางนะแต่ตอนนี้ยังไม่พร้อมเท่าไหร่ยังไม่ค่อยมีเครื่องมงเครื่องมืออะไรพวกนี้นะ เดี๋ยว part part ต่อไปจะลงมาแน่นอนนะ นี่ไอ้บล็อกนี่ทำอะไรได้ปะเนี่ยมันชื่อบล็อกอะไรเนี่ย bone block bone กระดูกก่อ เป็นคล้ายๆเป็นโครงกระดูกของ skeleton ประมาณนี้ป่ะ น่าจะใช่มั้งเออมันดูดูดีนะทำอะไรได้บ้างเนี่ย เอาไปทำ bone meal ได้ไหมลองดูก่อน เฮ้ยโอ้โหแจมแมวโอ้โหสุดยอด ถือเป็นโครงกระดูกดีๆอันหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ ตรงนู้นก็มีลาวามันก็เลยสว่างอ่า เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งล่วงโอ้โห มันล่วงไปแล้วเนี่ย จบสิ้นเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังมีอยู่นะตรงเนี้ยอีกเยอะ ถือว่าเป็นการ จะทำด้วยแล้วกันนะ ข้างบนมีอะไร โหถ้าทรายพวกนี้ตกลงมานี่ก็ มีกรอบเลยนะ โอเคเพิ่มเพิ่ม ตรงนี้ก็เป็นทางทางออกใช่ไหมเฮ้ย แล้วมันจะเชื่อมมาตรงไหนเนี่ยยังไม่รู้เลยนะ ไอ้ตรงนี้เก็บไว้แล้วกันเก็บไว้ที่เป็นทางเดิน เพราะว่ามาข้างหน้านี่เราอาจจะไม่รู้เดินตกลงไปตายจบเลยคราวนี้นะ เหลือไว้แค่นี้พอแล้วมั้งเออดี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 โอ้โหเกือบแล้วนะถ้าข้างล่างมันไม่มีพื้นนี่จบเลย เก็บโอเค แล้วก็เก็บกล่องคราฟไปด้วยแล้วกันแต่จะได้ไม่ต้องคราฟบ่อยๆ อ่ะแล้วก็ขุดหินไปด้วยเราจะได้ไม่ไปทำคอกวัวข้างบนเนี่ยอืม ลงมาทีเดียวเอาให้หมดเลยเนี่ย ถือว่า แจ่มแมวมา เจ็บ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 อ่า อ่าอ่าอะไรนะเหล็กมาแล้วเหรอ ลงมาจากทางนี้ป่ะเนี่ยใช่ไหมใช่แหละ เออ ใช่อะมั้ง ไม่รู้แล้วนะตอนนี้ไปมั่วหมดแล้ว เออ ใช่ใช่ เอาเจไปแล้ววิ่งวิ่งวันนี้วิ่งแล้วโอ้โห creeper creeper ก็มานะจุดๆนี้ไอ้ตัวนี้ก็มีวัวตั้งหลายตัวนี่เขาบอกมีสองสามตัวมันไม่ใช่เลยนะไอ้ Enderman เดี๋ยวเดี๋ยวหลบหน้ามันก่อน ไม่ค่อยอยากจะมองหน้าเลยเดี๋ยวมันจะหาเรื่องเราอีก มันท้าไฟกับเรางานเข้าแล้วเนี่ย ใส่คีย์บอร์ดนี่ก็เน่าเหลือเกินนะ อ่าไปเดินกลับบ้านเดินกลับบ้านมันอ๋อทางนู้น มองหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เป็นหลักนะโอเค เติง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 ไปแล้วเลย จะถึงบ้านแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมว่า เอ็น พี ซี นี้ก็ไม่มีอ่าพวกหนังสือเอนชง enchant ที่มันดีๆบ้างเลยนะ อยากได้ที่มันแบบ Sharpness สี่อะไรอย่างเงี้ยนะ Sharpness ไอ วี อ่าแล้วก็ไฟ Aspect หรือ Flame อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหถือว่าแจ่มเลย Mending อะไรด้วยนะหืมเป็นอะไรที่สุดยอด เนี่ยเดี๋ยวเดินปุ๊บขึ้นมาโอ้โหนี่ไง โอ้โหถ้ำนี้น่าสนใจ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย โอ้ตกใจไก่เดี๋ยวว่า skeleton มาตัวขาวๆเหมือนกันนะมาหิวอีกแล้วเนี่ย จะหิวอะไรกันบ่อยๆเนี่ยโอ้ frame rate drop อีกแล้วนะ ไปลุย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  ไปแล้วไปแล้ว เดินไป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 กลับบ้านไปนอนก่อนนะ วันหลังน่าจะเอาเตียงนอนไปด้วยนะเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการ ข้ามวันเออ ต้องคิดไปแบบไกลๆหน่อยนะโอ้โหเพื่อนเขียว หวัดดีอู้เดียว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  เกือบไม่ทันละ โอ้เดียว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  ฮึบจะฮึบฮึบฮึบได้อ่าเขาเรียกนะ gunpowder มาแล้วนะแถวบ้านเรามีตัวอะไรไหม ไม่น่าจะมีใช่ไหมแต่ในบ้านนะไม่แน่ มีปะสวัสดีครับโอเคไม่มีใครอยู่ เปิดไฟก่อน <laughs> เปิดไฟเฉยเลยแต่ปักท็อตแป๊บนึงนะเพราะบ้านดูมืดมาก อ่ะตรงนี้ตรงนี้สอง สองดวงพอแล้วมั้งเออ ตรงนี้อีกอ่าให้มันสว่างไปเลย อ่าใช้ได้ละตอนนี้ก็เก็บของก่อนที่เรา เก็บมาได้นะแล้วก็เอาของไปเผา เอานี้มาแล้วก็ใส่นี้ไปแทนอ่า โอเคใช้ได้ละเดี๋ยวนอนก่อน ถือว่าเป็นการค้นพบที่สุดยอดมากนะครับอ่าดีมากตอนนี้รู้สึกดี ข้างนอกมีอะไรไหม ไม่มีอะไรใช่ไหมโอเค เดี๋ยว อ่าทำไอ้นี้ก่อนทำข้อก่อนใช่ไหม ลืมเลยนะเมื่อกี้ เฮ้ยซอมบี้โอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอฆ่าซอมบี้ก่อนนะ อ้าวไม่ทันเลย โอ้ไปเดี๋ยวเดินลัดไปทางนี้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็ว จะได้ไม่ต้องมาเดินอ้อมไปทางนู้นบ้างอะไรบ้างโอ้ มันไกลใช่ปะล่ะมันเสียเวลาในการเดินด้วยตรงนี้ก็มีไก่ มีวัวใกล้ๆแถวนี้บ้างไหม ยากเจอจริงๆนะตรงเนี้ยจะได้ใกล้ๆบ้านไม่ต้องเดินไปไกลนู้นเลย โอ้โหตรงนี้ มีไหมมองดีๆนะ มีแกะแกะเนี้ยเยอะนะแต่ไม่เป็นไร แกะเราก็ไม่ใช้ละเอ้ยนี่ไงใกล้จริงด้วยนะ โหเดินลัดมาหน่อยเดียวเองไม่เป็นไรหรอกแค่นี้ก็ได้แล้วมั้งไม่ต้องใกล้บ้านหรอกเนี่ยคงจะใกล้ที่สุดละ นะเดี๋ยวเรา เออลืมหยิบวีดมาด้วยโอ้พลาดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวครับนี่เลย เขาเรียกว่าอะไรนะครับอ่ารั้วรั้วหินนะครับสามสิบอัน พอไหมเนี่ย น่าจะพอแหละเออไม่พอก็ต้องพอ นะตอนนี้ จึบจึบ ห้าสามสี่ห้าหก เจ็ด เจ็ด แปดเก้าสิบ อ๋อเจิบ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  พอไหม เท่านี้เอาอีกสักหน่อยนะ จะได้ ออกมาขนาดใหญ่นะครับ เจิบเจิบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะพอไหมเนี่ย เจ็ดเหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้พอพอ อ่า ใช้ได้เลยนะเดี๋ยว เราเลยต้องทำการล่อวัวมายืนตรงนี้แล้วก็พามันลงไปนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปทำเอ้ยเดี๋ยวเราไปหยิบวีดมาก่อนไปที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะเราต้องวิ่งไปเพื่อความรวดเร็วเนี่ย วิ่งไปเพื่อความรวดเร็วนะแต่ไม่รู้มันจะ ถึงเร็วขนาดไหนนะเพราะบ้านก็อยู่นู่นเลยนะ ปลาลุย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  ถึงแล้วเฮ้ยถึงแล้วเฮ้ยไปแล้วเฮ้ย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 จะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่า เจ็บเดินมาตรงนี้ปึ๊บขึ้นมาเจ็บโอเคเอ้ยนี่วีโตพอดีป่ะลุย ขอยืมหน่อยนะ เอ็น พี ซี ไปปลูกคืนให้ด้วยขอบใจบ้าง โอ้โหของก็เต็มนะเดี๋ยวเก็บวีดอย่างเดียวแล้วกัน นะ เก็บวีดอย่างเดียว อันนี้โตเยอะอยู่จึบ จึบโอเค ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย จึบ จึบอ่ามีไหมมีไหม ตรงนู้นตรงนู้นมีอะไรเออโอเคไม่มีอะไรละป่ะออกดีกว่าไปที่เดิมเพื่อความรวดเร็ว แล้วทำอะไรน่ะข้างบน ตายกลางอากาศด้วยเป็นไงโหกระตุก โอเคบาเดินกลับฟาร์มวัวเราเอ้ยเก็บไข่ก่อนจุ๊บอ่า เจ็บเจ็บ เออโลกนี้ไก่เยอะดีนะ มันแบบปกติไม่เคยเจอไก่ที่มันเดินเพ่นพ่านกันเยอะขนาดนี้แหละนะ โอเคมีกี่ตัวแล้วตอนนี้มีสองตัวใช่ไหม โอเค เอานี้ออกมาเจ็บถือว่า ฮ่าหันมามองพอดี มาเร็วมาเร็วอีกตัวนึงด้วย ได้กินยังเออ เรียกตัวมาด้วยเออไม่เป็นไรนะตรงนี้แหละแล้วค่อยต่อบล็อก กด F ไว้ฮ่า ก็ต่อบล็อกต่อบล็อกต่อบล็อกโอเค เดินมานะเดินมา อืออือเดินมาดิ อ่ะเฮ้ย ลงมาดิเอ้ามันจะเดินไต่ขอบทำไมเนี่ย โอเครอมันได้ละ แล้วเราจะเอายังไงครับเนี่ย มันมีอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะหนังแกะใช่ไหม ตัว F โอเคพักมันเอาไว้ก่อน นะเดี๋ยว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  ขอเตรียมความพร้อมก่อน เฮ้ยอย่าออกมาอย่าออกมา อย่าออกมาดิออกมาดิเออพูดไม่ฟังอ่ะ ก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละนะ ประตูนี่ใช้ไหมเนื้อซอมบี้นี่ไม่เอาละเฮ้ย ทิ้งดอกไม้ไปดีกว่า เฮ้ยหนังได้หนังมาทิ้งเมล็ดไปเลย เดี๋ยวก่อนนะขอทำความไอ้นั่นก่อน แล้วก็ แล้วก็นี่ด้วยนะอืมไปฆ่าแกะแป๊บนึงไปเอาขนมานะครับเพื่อที่เราจะทำเป็นพื้น จะได้เนื้อแกะมาละอ่าเรียบร้อย ทิ้งสติ๊กไปขนแกะหนึ่งสี ทิ้งทิ้งไข่แล้วกันเพราะไม่ได้ใช้เลยทิ้งสติ๊กแล้วก็เดินมาตรงนี้ด้วยนะตรงนี้ปุ๊บทิ้งกล่องคราฟไหมเออกล่องคราฟมีเยอะละอ่าเรียบร้อยแล้วก็ทำการคราฟพรมต้องสีเดียวกันอีกเหรอเนี่ยแล้วก็ทิ้งสีนี้ไปเออประมาณนี้ก็น่าใช้ได้แล้วล่ะอ่าประมาณนี้อันนี้ค่าสีขาวไปเปิบเติบตายดิเอ้าไม่ตายอ่ะเออเรียบร้อยแล้วก็ได้ละเรียบร้อยปะลุยไปทำฟาร์มวัวต่อก่อนมันจะสำเร็จนี่ก็ยากเย็นเลยกันไปเก็บของมาเออใส่ไว้เออใส่ใส่อาหารไว้ดิเออเพื่อความคล่องตัวอ่าแล้วก็กินก่อนแล้วก็เอาอันนี้มาใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะเรียบร้อยลุยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องขุดอันนี้ก่อนขุดนี้ออกปุ๊บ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 อ่ะเรียบร้อยแล้วก็ใส่รั้วไว้นะเอ้าวางผิดอีกโอ้รั่วจัดแล้วตอนนี้แล้วก็วางวางนี้เฮ้ยวางไว้เรียบร้อยแล้วก็อันนี้ใส่มาอ่ะแล้วก็ไปไปล่อวัวมาอ่ะวัวอีกตัวนึงอยู่ไหนอ่ะโอ้โหอยากอยากจะรีบก็ช้าอีกแล้วเนี่ยวัวอยู่ไหนเออตัวเดียวก็ได้นะไม่ต้องสนใจอะไรอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวค่อยหานะครับมามาเออมามาตามมาดิเออมาดิอ่ะเดี๋ยวตามมาใกล้ๆแล้วกันให้มันอัดหน้าไปเลยอ่ะเดินมาดิเออเดินมาเรียบร้อยติดกลับแล้วโอเคนะก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้เราได้ฟาร์มวัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวก็จะทำการมาหามาอีกตัวหนึ่งเพื่อที่เราจะเพาะพันธุ์ไปเนี่ยก็ในคลิปหน้าเจอกันใหม่อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่าบายแจ้